และแถบห้าจังหวัดตอนใต้ของประเทศเวียดนาม เมืองเชียงลุงหรือแคว้นจุไทยสิบสองปันนาประเทศจีน ได้ย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกในสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสอง ครั้งที่สองในรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบห้า และในรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกสามครั้ง ครั้งแรกที่ไทยทรงดำอพยพเข้ามาตั้งรกราก คือที่ตำบลท่าแรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ด้วยความที่ตำบลท่าแรงเป็นที่ลุ่มทำให้น้ำมีมากเกินความจำเป็น ไทยทรงดำจึงต่างแยกย้ายหาที่ทำกินกระจัดกระจายไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆเกือบทั่วประเทศ และที่มากที่สุดก็คือ จังหวัดเพชรบุรีราชบุรี สุพรรณบุรีเป็นต้น และได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบรมโพธิสมภาร ในทุกยุคทุกรัชกาลให้ไทยทรงดำอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ดุจประหนึ่งสายเลือดเดียวกันกับไทยสยาม จะแตกต่างก็คือ ประเพณีและวัฒนธรรมที่ได้นำมาสืบสานความเป็นไทยทรงดำจนถึงปัจจุบัน พวกเราหมู่ไทยทรงดำทั่วประเทศขอน้อมกราบถวายความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตราบชั่วกาลนาน
โอ้ย โอ้ย แล้วพันโอ้ยน้อ น้องสิไหลลืมอายสั่งบ่ไหลตั้งแต่บ้านเพิ่นเพียงนางเอ
ใช้ไฟสว่างครับ ไฟสว่างไฟสว่าง
่ย บ้านพื้นเลืองเมืองเพิ่นคอยสิไหลอายใส่ผู้ใดเออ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  เราจากกันเมื่อวันที่สี่คนดีเคยให้สัญญาเธอบอกจะคืนมาหาชะนายแก้วตาเหมือนกับมีปีกบินอุบลไม่ใช่คนละถิ่นอำเภอวารินก็เป็นถิ่นเดียวกันเมื่อก่อนมีเธอและฉันเคยเพราะรักกันอยู่บนฝั่งน้ำมูลดอกคูณนั้นก็เหลืองเต็มต้นหน้ามนฟังอ้ายดีดพินเตือนบอกเธอควรทวินอำเภอวารินยังเป็นถิ่นสมบูรณ์อย่าลืมฟังลำน้ำมูลอย่าลืมดอกคูณเสียงแคนเสียงพินเสียงแคนเสียงแคนเสียงพินเสียงพินของกระดังมาตดตรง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 เสียงพินของกระดังมาตดตรงสาวนุ่งนาดน้องทองลาอยู่ใส่หรืออยู่ใกล้ขอนแก่นกาฬสินธุ์ถ้าได้ฟังเสียงพินว่าพี่สายมานำเพลิน ลำเพลินของคนยุคใหม่เสียงเทพทูลใจเรียกน้องกลับคืนคอยอยู่อดทนสุดฝืนทุกวันทุกคืนคอยแต่น้องกลับมาทุกวันทุกคืนคอยแต่น้องกลับมา ลำเพลินของคนยุคใหม่เสียงเทพทูลใจเรียกน้องกลับคืนคอยอยู่อดทนสุดฝืนทุกวันทุกคืนคอยแต่น้องกลับมาทุกวันทุกคืนคอยแต่น้องกลับมา สังมวนแท่นอสังมวนแท่นอเสียงแค่นี้นอเสียงกินนี่นอเสียงแค่นี้ นอ โอ้จึงสุขใจแสนเมื่อได้ฟังเสียงแคนไปนอเป่ามา เสียงแคนเหมือนดังสัญญาตอนอายจากมาว่าอย่าลืมนงคราน เมื่อได้ฟังเสียงพิน เมื่อได้ยินเสียงแคนเหมือนได้อยู่แดนแสนแห่งอีสานถึงจากมานานแสนนานยังคิดถึงนงครานบ้านฝั่งโขง ถึงพี่จะอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรง ยามใดละคิดถึงอานงจ้างสมัยอ่อนวงไปเป่าแคนกล่อมนอนจ้างสมัยอ่อนวงไปเป่าแคนกล่อมนอนจำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอายได้บ่เสียงไพโนสั่งมาดังอ่อนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรที่เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจางปางจางปางฟ้าแจ้งจางปางนอนก็สั่งเจ้าบ่นอนก็สั่งพี่สินอนนั่งเฝ้าสวนเจ้ากะไลยุ่งนั่งขังมุงจนมุงค่าตาสักกูหน้ามันกันส่วนกันเมื่อยามเศร้าส่วนกันเมื่อยามเศร้า ถึงพี่จะอยู่เมืองหลวงยังคิดฮอดพุ่มพวงด้วยใจซื่อตรงยามใดละคิดถึงอานงจ้างสมัยอ่อนวงไปเป่าแคนกล่อมนอนจ้างสมัยอ่อนวงไปเป่าแคนกล่อมนอนจำเสียงพี่ได้ไหม จำเสียงอายได้บ่เสียงไพโนสั่งมาดังอ่อนวอนเสียงนี้คือนักร้องพเนจรที่เคยกล่อมน้องนอนจนฟ้าแจ้งจางปางจางปางฟ้าแจ้งจางปางนอนก็สั่งเจ้าบ่นอนก็สั่งพี่สินอนนั่งเฝ้าสวนเจ้ากะไลยุ่งนั่งขังมุงจนมุงผ้าตาสักกูหน้ามันขันส่วนกันเมื่อยามเศร้าส่วนกันเมื่อยามเศร้า